ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับ 258 976ครับเลขล่างก็ออก89พี่น้องเอ้ยมีแต่เลขอายน้องมานำกันเบิดเลย นะครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้กับมานำกันพี่น้อง ครับเด่น6กับ7นะพี่น้อง มานำกันทั้งสองตัวพี่น้องเอ้ย วันนี้8998คะแนนหน่อยมาพี่น้อง6776เอา ศูนย์บ่มาเนาะพี่น้องเนาะตัวร่องศูนย์บ่มาเลยพี่น้อง6776มาด้วยกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ใดๆเข้าอาจารย์ใดๆหลุดนะพี่น้อง เอาสายวิ่งสายหลุดโชคมันนะพี่น้องเนาะ6กับ7มานำกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเริ่มจาก เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เนาะใกล้ๆยังหน่อยพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด0กับ2บ่มาจักตัวพี่น้องงวดนี่เรียกวิ่ง ครับแต่6 7พี่น้อง6 7 8เรียกมานำกันพี่น้อง6 7 7 6มานำกันจับคู่ก็ได้หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ของแม่น้อย พี่น้อง บนล่างวิ่งรูด7กับ8 <coughs> มาวัดคู่ตัวพี่น้อง7ก็มา8ก็มาเนาะพี่น้องเนาะ มานำกันอย่างเดียวพี่น้อง6 7 8 1 2 3นี่บ่มาเลยพี่น้อง โอ้งวดนี้หลุดเด้อพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษเข้าอยู่เด้องวดนี้พี่น้อง บนล่างวิ่งรูด3กับ6เน้นที่6พี่น้องมานะครับ6 7 7 6พี่น้อง ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ67ระวังเก่าสันเก่าก็ไม่ดีเนาะพี่น้องเนาะ76เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะเข้าตัวกลับนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อวันพี่น้อง พ่อวันบนล่างวิ่งรูด7กับ9เน้นที่7 7กับมาดีนะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่หลุดได้พี่น้องเด้อบานนี้ โอ้6 7 7 6มัน เลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ8 9 7 8เอาจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวัดนะครับ ไปต่อครับผมโอ้เก่ากับมาตัวพี่น้อง ครับแต่ว่าจับคู่หลุดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวัดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง พ่อแต้มก็ต้องเบิ่งดีๆจังหน่อยมัน <laughs> ตาลาย บนล่างวิ่งรูด4กับ7มา7นะพี่น้อง4บ่มามา7จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับบ่มี6 7 7 6บ่มี เอาจับคู่หลุดอยู่พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเข้าแต่เลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม พ่อดอน ระยอง5กับ6มา6นะพี่น้อง หาบ่มา จับคู่กระลุดไปอีกนะพี่น้องเนาะ60 63ในพี่น้องเด้อเลข3ถึกยังบ่นี่ ครับจับคู่หลุดคือเก่าพี่น้องเขาแต่เลขวิ่ง ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07โอ้ปู่07งวดนี้เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง7กับ8เน้นที่7 7ก็มา8ก็มาเนาะพี่น้องเนาะ76เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อปู่07นะครับ8บ่มี89เนาะพี่น้องเนาะมีฮอด86เอา76เข้าตรงๆนะพี่น้องปู่07นะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด0กับ4โมมาจักตัวเลยพี่น้อง 48 49เอาจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูด9กับ0มา9นะพี่น้อง0บ่มา โอ้บ่มี98นะพี่น้องเนาะถึง97พี่น้อง7 8ครับจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับได้แค่97พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะเขาตะเลกวิ่งอีกพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด6กับ7มานำกันอีกแล้วพี่น้อง6 7จับคู่กับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขมานำกัน012นี่บ่มานะพี่น้อง6 7 7 6นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะโอ้หลุดหลายพี่น้องงวดนี้ เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งรูด5กับ6มา6เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดไปอีกนะพี่น้อง แต่ว่า2 5นี่เข้าได้พี่น้องเด้อ ครับหลักแสนหลักหมื่นนะพี่น้องเนาะ25พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาเป็นเลขล่าง25ตรงๆนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม แม่เลี้ยงเดี่ยว บนล่างวิ่งรูด4กับ6มา6เนาะพี่น้องเนาะ4บ่มา จับคู่หลุดคือเก่าพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์ครับเด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะครับเนาะเขาตะเลกวิ่งพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนพี่น้อง โอ้เซียนทุ่งฝนเข่าเด้อพี่น้อง ครับ6กับ7มาทั้งสองตัวพี่น้อง จับคู่กันเน้น6 7พี่น้องเด้อ เซียนทุ่งฝน69 59 68เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เน้น2หาง5 7 6 7ออก76นะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม แม่ยายนงพี่น้อง 5กับ1บ่มาเลยพี่น้อง เรียกขึ้นมานำกันบ่ครับ6 7 8นะครับ จับคู่ลุดนะพี่น้องเนาะแม่ยายนงนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ เลขมานำกันพี่น้อง ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเซียนหนองคายกับลุดอีกเด้อพี่น้อง1กับ2บ่มาเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยหลุดเบิดงวดนี้เรียกมานำกันพี่น้อง7 8 9มึงดูครับ ครับจับคู่กับลุดไปพี่น้อง เรียกมานำกันเบิดคู่ตัว เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้ม มานำกันเบิดคู่ตัวพี่น้องเอ้ยเลขวิ่ง0กับ1บ่มาจักตัว ครับชุดวินพี่น้อง9 6 7 8เบิ่งดูพี่น้องชุดวิน มาเบิดทั้ง4ตัว เตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้องวดนี้หลุดคักหลุดแหน่เลขมานำกัน นะครับ เอา ไปบ่เข้าจักอาจารย์เนาะพี่น้องเข้าอยู่น้อยๆอาจารย์ <laughs> ครับเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่กับหวยลาวพัฒนา ครับขอให้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆกับเด็กรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องอีกมื้อสองมื้อก็แม่นแล้ว ครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับเลขก็ออกงามๆพี่น้องเลขอ้ายน้องมากันเบิด เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อแต้มขอลาไปก่อนพี่น้อง ครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม